โอเคเพื่อนทำคลิปต่อครับเมื่อกี้คลิปตัดพอดีโอเคครับมาครับมาครับ มาครับ เดี๋ยวดูเพื่อนนักท่องเที่ยวฟิลิปปินส์นะครับผมเดี๋ยวก็โดดลงมาครับ กระโดดลงมาอีกครับ ครับกระโดดลงมาครับ นี่เพื่อนนักท่องเที่ยวฟิลิปปินส์ครับผมโอ้ยเขาคงสนุกอ่ะเมื่อกี้เขาขึ้นไปกระโดดล่อมแล้วมันต้องใส่มันอ่ะ โอเคอยู่ โอเคทำคลิปใกล้ๆดีกว่าไหมผมไปทำคลิปใกล้ๆเลยเพื่อน เดี๋ยวทำคลิปใกล้ๆเลยเพื่อนแป๊บครับโอ้โห โดดลงมาแล้ว ครับ โอเคครับมาครับโอเคโอ้โหโดด สุดๆสุดๆไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยก็ต้องรู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้ให้สุดๆโอ้ยครับมาครับชั้น2ครับน้ำตกชันเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โอเคครับ ไปต่อนะครับไปต่อนะครับ ไปครับ อยู่บอกเพื่อนหน่อยสิครับไปต่อเลยครับชั้น3ครับผมสวยจริงครับสวยจริง มาครับมาครับ โอเคครับสวยจริงครับผม โอเค โอ้
ก็ไปโดดสิไปกับม่อนไป
โอเคครับเขาจะไปต่อหรือเปล่าครับ
ไปนั่น
โอเคครับผมคอยเขาอยู่เนี่ยยังไงเขาคงตกลงอยู่เขาจะไปต่อหรือเปล่า โอเคครับมาครับ จัดไปครับสวยจริงครับผม โอเคครับมาครับตามมาครับ ปึ๊บโอ้โหเนี่ยคนเขาโดดลงมาอีกแม่งโคตรมันเลยผมบอกตรง สุดๆไปเลยนะครับ เฮ้ยครับผ่างาช้างครับช้าง2ตัวครับผมขี่หลังกันครับผมวันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไง มันก็เลยมีงาข้างเดียว นะครับปกติก็มีงาสองข้างเลยทั้งตัวล่างตัวบนเลยนะครับ แต่วันนี้น้ำมันน้อยไงมันก็เลยมีงาอยู่ข้างเดียว เอาโอเคครับผม เฮ้ยครับมาครับมาครับ ไปครับ 40 ชันเถียน waterfall 40 minutes you โอเคครับ 40 minutes โอเค you จัดไปครับอย่าให้เสียครับผม โอเคครับ ผมชวนนักท่องเที่ยวไปแล้วผมมาแล้วไปแล้วครับไปนะครับ ไปเที่ยวไหมครับ โอ้สวยสวยมากครับชั้นบน โอเคนะครับ
ชั้นบนน้ำลึกไหมครับ
ก็ประมาณ3 เมตรตอนนี้เพราะว่ามันเป็น waterfall มันเป็นแบบน้ำตกแบบคือเป็นแอ่งใหญ่กว่านี้ไง มันแอ่งใหญ่กว่านี้ผมแนะนำเลยสวยจริง มันแอ่งใหญ่กว่านี้แล้วก็แต่ตอนนี้น้ำมันไม่เยอะมากแสดงว่ามันอยู่ที่ประมาณ3 เมตรได้ ถ้าเผื่อว่าเป็นหน้าน้ำนะครับ หน้าน้ำ4-5 เมตรได้ แต่ตอนนี้3 เมตรก็ถือว่าสุดยอดอ่ะ เนี่ยประมาณก็ลึกแต่ทีนี้มันเราเล่นตรงที่ไม่ลึกมันมีไงเพราะมันเป็นแอ่งใหญ่ มันเป็นแอ่งใหญ่ครับผม มันไม่ใช่ว่าลึกลึกทั้งหมดนะฮะ มันไม่ใช่ลึกลึกทั้งหมดนะครับ
ชั้นไหนคะพี่
เนี่ยชั้น3เนี่ยประมาณ30นาที40นาทีเองเนี่ยถึงแล้ว ไปครับไปครับ เนี่ยเพื่อนเพื่อนนักท่องเที่ยวเนี่ยผมชวนเนี่ยฟิลิปปินส์เขายังขึ้นมาเลย โอเคมาครับมาครับ
เอ้ยมาเขา
โอเคครับมาครับ สวยจริงครับ สวยจริง ครับผมขอบคุณมากครับ มาเที่ยวเลยครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ครับ ความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัยครับผม โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ไปครับชิวๆไม่ต้องรีบนะฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆรีบเดี๋ยวผมตกไปแม่งจบเลยเนี่ย เพื่อนเป็นหน้าผานะ เห็นนะ ผมถือกล้องมาด้วยไง โอเคเพื่อนไป ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง โอ้ยเขาตามขึ้นมาแล้วครับโอ้โหผมดีใจมากเลยผมบอกตรง โอเคครับ ป๊าบ จัดไปครับ จัดไปอย่าให้เสียครับผมอ่ะอันเนี้ยตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบน เนี่ยอยู่บนหัวช้างเนี่ย ช้างสองตัวขี่หลังกันครับผม โอเคครับผม มาครับ ปึ๊บ โอ้โหดีใจยังเลยมีเพื่อนนักท่องเที่ยวมาด้วย โอ้ฟิลิปปินส์สุดยอด ดีใจครับได้รู้จักกันไหมครับผม ปั๊บ ชิวๆครับผมไปไงวะเนี่ยไปงี้ดีกว่าวะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ผมบอกข้างบนสวยไง มันเป็นหน้าผาแล้วก็มีน้ำแต่ตอนนี้น้ำลึกประมาณ3 เมตรได้เพราะว่า วันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมคำนวณแล้วแต่3 เมตรได้ไม่กำลังมันนั่นแหละ โอเคครับไปครับ เมื่อกี้ผมได้พักชั้น2แต่ผมก็ยังเหนื่อยอยู่ว่ะ อันนี้ผมโดดไม่ไหวแล้วเพื่อน ผมโดดไม่ไหวมางี้ว่ะ อันนี้ผมแม่งกำลังขาเหมือนไม่ค่อยมีว่ะ ลองงี้ดีกว่าว่ะ ปึ๊บนี่ไง นี่ไงเพื่อน จัดไปครับปึ๊บนี่ไง ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห แม่งเหนื่อยแต่ก็มันน่ะ โคตรรักเลยผมบอกตรงแม่งสุดๆนะครับ ใครแม่งไม่มาไม่รู้ว่าผมบอกตรงจริงให้ตายห่า สวยจริงข้างบนครับผม น้ำตกยิ่งสูงยิ่งสวยผมจะบอกให้ เพื่อนๆยิ่งสูงยิ่งสวยนะครับ ปึ๊บนี่ไงป๊าบนี่ไง เอ้ย ชิวๆครับ โอ้เพื่อนนักท่องเที่ยวตามมาครับผม โอเคครับมาครับมาครับ โอเคครับ เรื่อยๆครับ ป๊าบ ลุยน้ำแม่งเลยเดี๋ยววะ ลุยน้ำแม่งเลย ผมไปเรื่อยๆไง รีบไม่ได้แม่งกิ้งไปจบเลย ในน้ำมันบางทีแม่งขาแม่งแตะหินแม่งล้มจบเลยเพื่อน ปึ๊บ นี่ไง โอ้โห ใครไม่เคยมานะครับมาได้ครับผม นะครับน้ำตกจันทเถียรครับ ชลบุรีครับผม ปึ๊บ ป๊าบนี่ไง ปึ๊บโอ้โหเหี้ย แม่งอย่างเงี้ยอย่างงี้แม่งมายากแต่มันว่ะ เฮ้ย ผมก็เริ่มเหนื่อยไง แต่ผมรักที่หายเลยผมบอกตรง ผมดีใจผมแนะนำเขาไง ไหนๆมาแล้วไง อีกไม่ไกลไงถึงชั้น3ครับผม ปึ๊บ คลิปจะตัดนะเว้ยแม่ง กี้แม่งคลิปตัดไป2 ทีโอ้โห กูเซ็งเลย เฮ้ย ขึ้นนี้เลย โอ้ต้องสปริงตัวว่ะ ป๊าบเอ้ยเฮียเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเดี๋ยว ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวงี้ว่ะ โอ้โห โอ้โหเยี่ยมมดแม่งเพียบเลยนี่ว่ะ อึ๊บ โหมดแม่งเพียบเลยว่ะ โหเพื่อน แป๊บเพื่อน โอ้โหมดแม่งขึ้นมือเพียบเมื่อกี้ผมเอามือจับไอ้ก้อนหินเมื่อกี้ไงโหมดแม่งมาเลยว่ะ โหเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเพื่อน แป๊บเพื่อน แป๊บเพื่อนเดี๋ยวผมกล้องวางแป๊บว่ะ โอ้ยแป๊บเพื่อน โหมดแม่งขึ้นมือเนี่ยมาบานเลยเนี่ย มดตัวเล็กนิดเดียวโหแต่แม่งกัดเจ็บชิบหาย เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอเค จัดไปเพื่อน เฮ้ยกล้องอย่าตัดนะเว้ย ยังไงวะเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าวะ อึ๊บ จัดไปอย่าให้เสียครับผม โหเยี่ยมดแม่งเยอะชิบหายเมื่อกี้ โอ้ย แม่งขึ้นทั้งขาทั้งมือเลยว่ะ เฮ้ย อึ๊บจัดแม่งทางน้ำเลยดีกว่าวะ ป๊าบ มันจะได้สวยด้วยไงเพื่อน ตรงไหนผมไปได้ผมไปเพื่อนผมไม่หลบแม่งหรอก ปึ๊บเนี่ย อันนี้ก็กึ่งกลางชั้น2ครึ่งครับผม ในตรงนี้ก็สวยเพื่อน เนี่ย โอเคเพื่อน นะตรงนี้ก็สวยเพื่อน เดี๋ยวมางี้ไงเหมือนเดิมครับ อ่ะ ตรงนี้ผมก็จะมาตรงไอ้นี่ไง ไอ้นี่ไง ผมเรียกว่าตรงนี้ว่าไอ้นี่ไงช่องแคบแบริ่งครับผม โอเคครับจัดไปครับมีอะไรว่าดูก่อนนี้ แม่งช่องแคบแบริ่งมีแล้วว่ะ มีแขกไม่ได้รับเชิญอะไรอย่างเงี้ย เราต้องคอยดูไงแม่งมีรูเลยอย่างเงี้ยมีอะไรเนี่ยโทษทีเพื่อนเผื่อมีอะไรในรูไงเนี่ย โอเคครับไปครับ มาครับช่องแคบแบริ่งครับผม ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไง นี่ไงผมก็ล้อขึ้นหน้าผาไปชิวๆไป เอ้ย โอ้โหเฮียแม่ง เหนื่อยแต่มันที่ผายเลยว่ะ บอกตรงเนี่ยเพื่อนนักท่องเที่ยวเขากำลังขึ้นมานะครับ เขาเข้ามาตรงช่องแคบแบริ่งครับผม โอ้โหเยี่ยมดแม่งยังอยู่นี่หว่า ปึ๊บโอเคครับมาครับเฮ้ย ปึ๊บมาครับมาครับ กล้องจะตัดนะเว้ยขอร้องอ่ะ ตัดอีกแม่งโคตรเสียอารมณ์เลย เฮ้ย โห เหนื่อยเหมือนกันดีกว่าลุยน้ำแม่งเลยดีกว่าเพื่อนนะ ลุยน้ำแม่งเลยดีกว่าเพื่อนนะ ไหนไหนไหนแล้ววะ บาบนี่ไง นี่ไง เออนี่ไง จัดแม่งทางน้ำเลยป๊าบนี่ไง เออโหเหี้ยเอ้ยเอ้ยกิ่งไม้ กิ่งไม้ล้มมาบังทาง ปึ๊บ นี่ไง ชิวๆครับผม เฮ้ย ไปไงวะ ซ้ายขวา ขวาดีกว่าวะ ต้องวางแผนเป็น step เพื่อน วางแผนให้เนียนเลยเอางี้แล้วกัน นี่ไงลงน้ำแม่งเลยดีกว่าวะ ปึ๊บนี่ไง เฮ้ย เหนื่อยแต่โคตรรักเลยว่ะผมบอกตรง เดี๋ยวไปชั้น3เพื่อน นะครับอันนี้2 ครึ่ง ครับผมเดี๋ยวไปชั้น3เดี๋ยวผมไปนั่ง แวะชั้น3แป๊บเพื่อน เดี๋ยวผมชวนเขาไปต่อไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อเปล่า เมื่อกี้ผมชวนเขาไปชั้น3ใช่ป่ะเพื่อน เดี๋ยวผมไปถึงชั้น3ปุ๊บเลยให้เขาเล่นน้ำกันสักพักไงป่ะเดี๋ยวผมชวนไปชั้น4ต่อ ดูดิเขาจะไปป่ะ เขาไม่ไปเรื่องเขาผมไปคนเดียวผมก็ไป โอเค ข้างหลังโอ้เขาก็กำลังตามมาเพื่อน โอเคครับมาครับมาครับ โอเคครับ ป๊าบนี่ไง โอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นไงดีวะเอางี้ดีกว่าวะ คลิปตัดมาเว้ย แม่งกำลังทำคลิปต่อเนื่อง20 นาทีกำลังมัน เนี่ยเลาะ ช่วงกลางมาเลยเพื่อนเพราะมันซ้ายมันนี่ไง ซ้ายหน้าผาขวาหน้าผาป่ะ ผมลุยกลางแม่งเลยเพื่อน โอเค เนี่ยลุยน้ำแม่งเลย ปึ๊บนี่ไง นี่ไง ลุยน้ำแม่งเลย เนี่ยตรงนี้จริงๆตรงนี้ก็ไปได้เลาะไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ระวังร่วงไงผมไม่ไปผมไปทางน้ำดีกว่าวะ นี่ไง ทำคลิปทางน้ำไปมันจะได้สวยด้วยเพื่อน ตรงไหนสวยผมจะไม่หลบนะครับผมจะจัดแม่งเลย น้ำไม่ลึกผมไม่หลบนะครับ ตรงไหนลึกผมก็ต้องหลบตามสูตรใช่ไหมเพื่อน นี่ไง ปึ๊บนี่ไงป๊าบนี่ไง อึ๊บ เป็นหน้าผาไม่สูงมากนะแต่เราก็อย่าประมาท ชิวๆอ่ะเอางี้แล้วกัน ปึ๊บนี่ไง โอ้ยดีใจ สุดๆเลยว่าบอกตรงแม่งมีเพื่อนว่ะ ปึ๊บเดี๋ยว วางแผนมาตรงนี้อะไรวะ นี่ดีกว่าวะปึ๊บนี่ไง นี่ ปึ๊บนี่ไง ปึ๊บอ่ะลงน้ำแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยกับมันชิบหายบอกตรง เฮ้ย เดี๋ยวผมพักก่อนว่ะ เนี่ยผมเจอต้นไม้ใหญ่ ชั้น2 ครึ่งไงที่บางทางเนี่ยที่เป็นหน้าผาขึ้นไปเพื่อนจำได้ป่ะ อ่ะเดี๋ยวลุงหลังมีใครมาหรอวะเขากำลังตามมาอยู่ โอเคครับมาครับ โอเคครับเรื่อยๆชิวๆนะครับไม่ต้องรีบครับผมมาเรื่อยๆชิวๆครับผม โอเคครับ ปึ๊บ ผมบอกให้เขาระวังผมก็ต้องระวังด้วยนะเพื่อน โหนี่แม่ง น่ากลัวว่ะแรงมืดชิบหายเลยว่ะดู มันเป็นใต้หน้าผาก้อนหินเยอะไงเพื่อนสลับซับซ้อนได้ไหม แม่งมีแขกมาได้รับเชิญหรือเปล่าวะ ขอผมอย่าเจอนะครับ สาธุสาธุสาธุ โอเคครับ นี่ไง เดี๋ยวผมก็เลาะนี่เหมือนเดิม นี่ไง ผมก็จับอันนี้ไปไงลากไม้นี่เพื่อน นี่ไงลากไม้ ลากไม้ต้นใหญ่เนี่ย โอเคครับ โอ้โหต้นไม้โคตรสูงใหญ่ว่ะ เนี่ย สาธุสาธุอย่างเงี้ยมีเทวดาอยู่นะครับ มีนางไม้พวกนางไม้อยู่นะครับ สาธุนะสาธุนะครับ ขอให้ผมเดินทางปลอดภัยครับผม โอเคครับ มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆครับผม ไม่ต้องรีบครับผมมาเรื่อยๆครับผม เนี่ยทางนี้เลยครับ รอขึ้นทางนี้เลยครับ มาครับมาครับ ป๊าบ บอกทางเขาไงเขาไม่เคยมา เรามาไม่รู้กี่ครั้งไงเราบอกทางเขา เราต้องรักกันครับ คนในโลกใบนี้เราต้องรักกัน มาครับผม โอเคครับเดี๋ยวซูมหน่อยครับมาเนี่ยตามตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ ครับเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องรีบนะครับเป็นหน้าผาเล็กๆแต่มันลื่นได้ครับผม โอเคครับ ชิวๆครับ slow slow slowly โอเคครับ เนี่ยเขาล้อขึ้นมานะครับ เขาล้อขึ้นมา โอเคครับเขาล้อขึ้นมาครับ เพื่อนฟิลิปปินส์ครับมาอีกขึ้นมาอีก3คนทั้งหมดเขามา6คนไง เมื่อกี้เขาขึ้นไปคนนึงแล้วผมจำถ้าจำได้เนี่ยข้างหลังน่าจะตามมาอีก2โอเคครับมาครับ โอเคครับดีใจที่ได้รู้จักเลยโอ้โหฟิลิปปินส์ โอเค มานิลานี่มานิลา City ใช่ไหมครับมานิลา City โอเคฟิลิปปินส์ครับผม โอเคผมโจ้ยูทูบเบอร์ไทยแลนด์ชลบุรีไทยแลนด์ครับผม โอเคมาครับ มาครับเอาตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับชิวๆนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวถือกล้องให้ผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถือกล้องให้ผมแป๊บนึง นะครับมาครับ โอเคครับ โอเคครับ เพราะตรงนี้มันขึ้นยากไงตรงนี้มันสูงไง ตรงนี้มันเนินสูงเนี่ยขึ้นไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงแล้วถือกล้องให้ผมแป๊บนะครับ โอเคครับไปครับ ไปครับเนี่ยชิวๆเกาะเนี่ยมันจะเบี่ยงตัวหน่อยนึงเอี้ยวนิดนึงโอเค โอเคครับ โอเคครับถือกล้องให้ผมแป๊บครับมันไม่ถนัดครับผม โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมให้เพื่อนฟิลิปปินส์เขาถือกล้องให้ครับแป๊บครับ ก็ไม่ต้องโดนปุ่มอะไรเลยครับอ่ะโอเคครับ มาครับ อ่ะโอเคครับ อ่ะหลบไหนครับผม อ่ะเดี๋ยวหลบทางหน่อยโอเคครับอ่ะถ่ายเลยก็ได้ครับผมปาครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหลื่นแป๊บนึงครับ ปึ๊บโอเค โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคครับ thank you very much โอเคครับอ่ะไปต่อครับผม ไปครับ โอ้ เพื่อนทำคลิปต่อครับผมนี่ครับไปงี้เลยครับตรงไหนก็ได้ครับผมเรื่อยๆครับออกขวาไปเลยครับเนี่ย right โอเคครับ right Left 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 ก็ได้ครับ left ได้ครับ เรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับ กลิ้งไปเดี๋ยวมันเจ็บ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ ไปครับใกล้แล้วใกล้ใกล้ถึงแล้วครับผมใกล้แล้วอีกประมาณโยประมาณ 10 ประมาณ 10 minute
อ๋อ 10 minutes.
ประมาณ 10 minute โอเค for T ชนะเสน waterfall โอเค 10 minute โอเค อายุโอเค ตามครับ ตามมาครับ
Look how big the fish is.
เฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมชาร์จแบตนี่หว่าไอ้เนี่ยเมื่อกี้ผมถอดสายชาร์จเออโอ้โหดีไม่ดับอ่ะปึ๊บเมื่อกี้ไง ที่ผมไม่เข้าถือกล้องไง แล้วผมต้องดึงสายชาร์จออก แบตเตอรี่ไอ้ power bank ผมอยู่ในเป้ไงโอเค เมื่อกี้แม่งแดงเลยนี่หว่า โอเคครับเพื่อนฟิลิปปินส์ครับผมมาครับ ชิวๆครับ ชิวๆโอเคครับ slowly โอเค walking walking slowly walking โอเคครับเบิร์บนี่ไง คลิปจะตัดแล้วนี่หว่า ดีนะเออไม่ตัดกลางทางเออมัน20 นาทีตัดทีอย่างเงี้ยโอเคอ่ะตรงนี้น้ำก็ลึกนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่ชั้น3นะครับ ยังไม่ใช่ชั้น3นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปนะครับ ขึ้นหน้าผานะครับ ซ้ายหน้าผาครับ ขวาหน้าผาครับ ครับ เดี๋ยวคลิปจะตัดพอดีพอดีผมรอเพื่อนก่อน เดี๋ยวไปทางขวาครับผม right right ครับผม right นะครับ พอดีคลิปจะตัด